เดินทางมายังไงครับแขกรับเชิญทั้งสองคนมาไกลไหมครับ
อ้าว
เออนิดหนึ่งครับก็นิดหนึ่ง
เก่งจริงมึงสู้มา
อ่า
โอเคขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรไม่พร้อมไม่เป็นไร
เอสครับไปเจอมาได้ยังไงคนนี้ที่คุณไปเจอมาได้ยังไง ปากกระตุกว่ะใช่ไหม
ควร
ควรถาม
ถาม
เชื่อแล้วควรถามปะวะ
ตอบไม่ได้ไม่ต้องตอบตอบไม่ได้ไม่ต้องตอบ
เอาไปเอาไปข้าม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 
อันไหนตอบไม่ได้พี่ข้ามเลยไม่ต้องเกรงใจข้ามเลยตอบไม่ได้ข้ามเลยนะเจอกันครั้งแรกที่ไหน
ข้ามไปเลย มึง มึง ใคร
เอาสิจะอู้
อ๋อ เคยคิดไหมว่าเป็นสแกมเมอร์อะไรเงี้ยเคย
ตอนนี้อยากให้เวลาหมดที่สุดเลย กลัวกูจะเผลอพูดออกมา
มึงที่ที่มึงไปดื่มมาล่าสุดที่ไหน
อ๋อที่นี่
ผ่านไปชั่วโมงครึ่ง eliminate ไปแล้วหนึ่งคน
ที่นะ
แปดวิครับ
อีกกี่วินะ
กี่วิสิบแปดวิ
ที่เราไปถ่ายภาพยนตร์กันก่อนหน้านี้ข้ามวันข้ามคืนเนี้ยให้ถ่ายสองเรื่องทำไหม
ทำ
รู้สึกว่าร่างกายไหวไหม
กูสู้อยู่แล้ว
อ่า ไม่รู้สึกว่าให้ร่างกายเราไม่ไหวบ้างเหรอ
ไม่มี
ไม่มีครั้งเลยที่ไม่ไหวเลยไม่มีเลยเหรอ
เอ๊ะงงมากงงมาก
เอ้ย
อันนี้เหรอไหว
อ่าผมอร่อยมั้ง
อ่า
เอ๋
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอขี้เมาอ่ะ
เอ๊ะได้ไหม
นี่น่าจะไกลปะ
ไม่ใช่ของพี่แบบตั้งแต่
ไม่ใช่
มัน
แรกเลย เฮ้ย
ทำไม
เออ